สวัสดีค่ะพบกับเราช่องพังน้องส้มนะคะแม่ๆนี่เราขึ้นเขาลูกที่สองแล้วนะคะ มาดูนะคะว่า จะเป็นยังไงนะคะ บุญเพิ่มไปแล้วนะคะ ซ่อม เปลี่ยนยางเสร็จนะคะบุญเพิ่มนำทีมเลยนะคะ คันที่สองก็จะเป็นรถของเรานะคะรถแม่ส้มนะคะ คันที่สามก็จะเป็น รถของบ้านพังปูเป้นะคะ มาดูระยะทางการขึ้นเขากันนะคะแม่ๆ
ไม่ขี่ได้แล้วอะ
โอ้ฟังเสียงรถนะคะแม่ๆ มาเหยียบช่วยกันนะคะ <laughs> มาเหยียบรถช่วยกันนะคะ ช่วยเหยียบเบรกนะคะ ดึงเบรกช่วยกันนะคะแม่ๆนี่ข้ามเขาเรียกว่าเขาอะไรคะ
เขาพักดีจุด
เขาพักดีชุมพลนะคะ เมื่อกี้เราข้ามเขาเพชรบูรณ์มาฝั่งชัยภูมินะคะ
นี่เรา ข้ามเขาจริง
ดูรถบุญเพิ่มขึ้นเขากันนะคะแม่ๆ โอ้ย ฟังเสียงเครื่องรถเรานะคะ โอ้เสียงรถบ้านปูเป้นะคะ ดังสนั่นเขาเลยนะคะแม่ๆ
เป้ดัง เป้เสียงรถเรา
เสียงรถใคร
เป้
ก็บอกว่าเสียงรถปูเป้ไง
รถเราไม่ดังเหมือนเขา
ดูทางโค้งนะคะแม่ๆมันมองเหมือนอาจมันจะไม่ชันนะคะ แต่ว่ารถเรามันรถบรรทุกหนักนะคะแม่ๆเสียงรถมันก็เลยดังนะคะ เสียงเครื่องรถมันเลยดังนะคะ รถเรามันบรรทุกช้างนะคะ ช้างก็4 ตัน 4 ตัน 5แล้วนะคะ4 ตัน 5กว่าแล้วนะคะ รวม ประมาณ4 ตัน 6นะคะ รวมทั้งรถ ระยะทางการขึ้นเขานะคะ เขาพักดีนะคะแม่ๆ ขาขึ้นกับขาลงทางไหนชันกว่ากันคะพ่อควาน
ขาขึ้น
ขาขึ้นนะคะ โอ้ฟังเสียงรถนะคะแม่ๆมาเหยียบรถช่วยกันนะคะ มันไม่ได้ชันแรงนะมันค่อยสโลว์ขึ้นอ่ะแม่ๆ เราไลฟ์ใน ต่อหลุดนะคะไลฟ์หลุดนะคะ เราเลยมาถ่ายคลิปให้แม่ๆดูนะคะ ระหว่างขึ้นเขานะคะโอ้ขนาดมอไซค์ยังต้องเอาขาลากเลยนะคะ ภาพอาจจะไม่ค่อยชัดนะคะแม่ๆ เสียงเครื่องรถ ดังมากนะคะ โอ้ อุ้ย มีรถตกทางด้วยนะคะ มีอุบัติเหตุด้วยนะคะแม่ๆดูค่ะ แต่ว่าน่าจะไม่มีใครเป็นอะไรนะคะ สัญญาณก็ไม่ค่อยดีด้วยนะคะ อยู่ บนเขานะคะแม่ๆมีรถเกิดอุบัติเหตุข้างทางด้วยนะคะ โอ้ เสียงรถหนักนะคะ แม่ๆก็จะเป็นเสียงเครื่องดังประมาณนี้เลยนะคะ โอ้บ้านปูเป้จี้ตูดเรามาเลยนะคะ
เราเป็นเกียร์สองนะไม่ได้เกียร์สาม
บ้าน ฮะ
เราเป็นเกียร์สองไม่ได้ขึ้นเกียร์สามว่าโมเป้ขึ้นเกียร์สามเนาะ
เราขึ้นเกียร์2นะคะ ไม่รู้ว่าบ้านปูเป้ขึ้นเกียร์2หรือเกียร์3นะคะ ของเราค่อยๆไปนะคะ รถปูเป้เหมือนจะใจขาดแล้วนะคะแม่ๆ
รถเราควรชัวร์ครับผม
รถเรานิ่งๆนะคะ ช้าๆแต่ชัวร์นะคะ ถึงช้าแต่ถึงนะคะ ค่อยๆไปนะคะ ใส่เกียร์2มีรถบรรทุกขึ้นมา ไล่ตูดกันนะคะ มันจะช้าตรงที่เราขึ้นเขานะคะแม่ๆ ในการเดินทางนะคะ มันจะช้าตรงที่เราขึ้นเขาลงเขานะคะ อันนี้เป็นเขาลูกที่2นะคะ ที่เราขึ้นมานะคะ นี่บรรยากาศ มีแต่ป่านะคะ มีแต่ ต้นไม้นะคะ
เพิ่มหายเลย
รถบุญเพิ่มหายเลยนะคะแม่
เกียร์สามนะ
ๆรถเพิ่มหายเลยนะคะ
กลัวรถเราไม่ไหว
เราไม่กล้าใส่เกียร์3เพราะพรบอกว่ากลัวรถเราไม่ไหวนะคะเราเลย
เราเครื่องเล็กกว่าเพื่อน
ใช่รถเรามันเครื่องเล็กกว่าเขานะคะ เราต้องค่อยๆไปนะคะ ไม่ต้องรีบ ใช้เกียร์2ค่อยๆไปนะคะ ทางมันก็จะชันนะคะแม่ๆ ก็จะมีรถ วิ่งผ่านไปมากันนะคะ แต่ว่าไม่ค่อยมีรถเท่าไหร่นะคะ บรรยากาศก็แดด ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะคะ ดีนะคะ ไม่ตกระหว่างที่เราขึ้นเขานะคะแม่ๆ บุญเพิ่มหายไปเลย แต่ว่าปูเป้อยู่หลังเรานะคะ ระยะทางการขึ้นเขาก็ไกลพอสมควรนะคะแม่แม่
เห็นเพิ่มแล้ว
ฮะ โอ้เห็นตูดบุญเพิ่มแล้วนะคะนู่น ไกลอยู่นะคะแม่แม่ถึง10 โลไหม
ไม่รู้น่าจะ
น่าจะประมาณนี้นะคะแม่แม่10 โล
แปด 7-8 โล
ประมาณนี้ไม่เกินนี้นะคะ
ถ้ามีป้ายให้
เพราะว่ามันไม่มีป้ายไม่มีหลักกิโลบอกทางบอกกิโลเลยนะคะ ว่าเหลือเท่าไหร่นะคะ เมื่อกี้เห็นรถบุญเพิ่มอยู่นะคะ แวบๆนะคะ หูอื้อหูชาไปหมดแล้วนะคะแม่แม่รถขึ้นเขา ฟังเสียงเครื่องรถเรานะคะ ดูคลิปกันยาวๆไปเลยนะคะแม่แม่ บรรยากาศฝั่งนู้นนะคะ เที่ยงพอดีนะคะ โอ้วิวสวยมากเลยนะคะแม่แม่ เสียงรถเรา โน่นนะคะรถบุญเพิ่ม โอ้เสียงรถดังมาก นี่ก็จะเป็น ขาลงเข้าเขตอำเภอเทพสถิตนะคะ แม่ๆก็จะมีแบบ ให้มา เป็น พวกอาหารเครื่องดื่มนะคะ ให้รถมาพักช่วงระหว่างขึ้นเขาพอดีนะคะ มีวิวที่ถ่าย วิวสวยๆด้วยนะคะแม่ๆนี่ก็จะเป็นขาลงนะคะ ก็จะง่ายหน่อยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ฝากแม่ๆพี่ๆนะคะ กดไลค์กดแชร์ กดติดตาม แอปแดงแอปฟ้าพังน้องส้มนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ